สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำการใช้เครื่องพ่นละอองยาแบบอัลตราโซนิกรุ่น 402AI สเปคคร่าวๆของตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องจะทำงานด้วยระบบอัลตราโซนิกหรือระบบการสั่นเพื่อให้เกิดละอองยาด้วยคลื่นความถี่ 1.7 เมกะเฮิรตซ์ อัตราการพ่นยาอยู่ที่ 3 มิลลิลิตรต่อนาที สามารถตั้งเวลาการใช้งานได้สูงสุด 60 นาที ปริมาณการบรรจุยาหรือของเหลวด้วยถ้วยยาขนาดเล็ก 150 มิลลิลิตร และถ้วยยาขนาดใหญ่ 350 มิลลิลิตร ใช้กระแสไฟสลับ 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ในการใช้งาน ต่อไปจะเป็นการแนะนำการประกอบเครื่อง เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของการประกอบเครื่อง Ultrasonic Nebulizer 402AI กันเลยค่ะ เริ่มจากเทน้ำกลั่นลงในเครื่อง ปริมาณกึ่งกลาง ให้ลูกลอยที่อยู่ในเครื่องลอยขึ้น จากนั้นประกอบซิงค์เข้ากับตัวเครื่อง และล็อกให้แน่น ประกอบถ้วยยาและกระบอกเข้าด้วยกัน และวางลงกึ่งกลางซิงค์ เทยาลงในถ้วยยาปริมาณ 150 ml หรือ 350 ml ตามขนาดของถ้วยยา จากนั้นปิดฝา ประกอบท่อพ่นยาเข้ากับตัวเครื่อง และประกอบอีกด้านเข้ากับหน้ากากพ่นยา เรามาดูในส่วนของการเปิดใช้งานเครื่อง Ultrasonic Nebulizer 402AI กันเลยค่ะ เริ่มจากเปิดสวิตช์เพื่อเริ่มต้นใช้งาน ด้านบนสามารถปรับเพื่อตั้งเวลาการใช้งานได้ สูงสุดอยู่ที่ 60 นาที ด้านล่างปรับอัตราการพ่นยา สูงสุดอยู่ที่ 3 มิลลิลิตรต่อนาที ตัวเครื่องจะมีไฟแจ้งเตือนสถานะอยู่ 2 สี สีเขียวคือแจ้งเตือนสถานะที่พร้อมใช้งานของตัวเครื่อง และสีเหลืองแจ้งเตือนปริมาณน้ำที่เพียงพอต่อการใช้งานของตัวเครื่อง หากไฟสีเหลืองไม่ขึ้นแจ้งเตือน แสดงว่าปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ